ครับพี่น้อง อันนี้
เดี๋ยวหัวไม่สวย
มาไล่ของพี่แมนนะครับ
เดี๋ยวไม่สวย
พอดีว่าจะมาขอของพี่แมนไปหนึ่งเง่า เพื่อจะเอาไปให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์นิคมนครชุมดู
อุ้ย โอ้โหเอาไม้เฮ้เนี่ย
นะครับ ก็หัวเนี่ยครับอาจจะด้อยกว่าของพี่นู
หัวมันใหญ่เกิน
ดู
ไปนิดนึง แต่พี่แมนก็มาสีข้างๆผู้การอย่าให้น้อยหน้าพี่หนู <laughs> ก็ยอมกันไม่ได้ก็เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกลงเอาหัวนี้ก็แล้วกันนะครับ พี่แมนครับ อายุมันกี่เดือนแล้วครับพี่
เฮ้ยใหญ่แต่ไม่ดก
7 เดือนครับ
7 เดือนใช่ไหมครับ
ครับ 7
เท่า
7
เดือน
กัน
เดือน
โอ้โหโดนไปหน่อยอีก
โอ้โหรู้สึกว่าคนเรานะครับ จะเห็นกันชัดเจนครับทำแผลเขาเกิดนะครับ
หนู ค่อยๆ ค่อยๆแผลไม่สวย ที่ทำของตัวเองก็ทำดี
เดี๋ยวไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้นะ
แน่
ทำคนอื่นเริ่มไม่ดี
รู้ด้วย
วันนี้วันที่16ครับหวยออกนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับเราก็
ดินเขานั้น
ดูตะนูทำแผลเราไปแล้ว
มาขุดเง่ามัน
ดู
เอาไปที่อบรมนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
ทำสวยๆหน่อยดิตะนู
แล้วก็ติดชื่อนะนี่ไล่ใครไล่ใคร
ไล่อบตแมนนะครับ สมัยหน้าก็อย่าลืมนะครับ เรื่องอบตแมนจะแจกหัวมันฟรีนะครับ
ไม่มีซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงแต่แจกต้นมัน
ใช่
สมนาคุณให้
<laughs> สมนาคุณเอ๊ะคุณนะ อันนี้จะไม่ดกนะครับ จะเน้นหัวใหญ่
ไม่ค่อยดกนะ
ไม่ค่อยดก
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลย
เขาก็พูดไป
ยังห่วงยุ่งแล้ว
เอาแกก็คุยเขามั่งดิโอ้โหเจ้าของนางอึ้งซะแล้ว
อย่าเพิ่งไปตก นะ
นี่ก็คุยอยู่
ตะลึงตะลึงเอามีดเปล่ามีดไหม
อย่าเพิ่งไปตก
ครับเหมือนเรียมอย่างเงี้ยเวลาของเรารีบ
ตะลึงไงเจ้าของตะลึง
เก็ตไหมครับพี่หมายเวลาแกขุดไปแกเริ่มคิดแล้วครับว่าของไร่แกจะเป็นยังไง
ไหม หัวมันเป็นฝอยๆไง
หลังจากไปดูของลูกกลุ่ม
ไม่เป็นไรผู้การถึงเราจะนั่นกว่าเราให้ลูกกลุ่มดีกว่าไม่เป็นไร
เด็ กๆเด็กๆอย่างนี้เด็กๆ
รู้สึกว่าขุดไปยั้งไปนะครับไม่ใช่นะครับคิดครับ
ข้างว่า คิดนะเนี่ย
ขุดไปยั้งไป
จะเหมือนกันเปล่าเนาะไง สงสัยจะไม่ทัน
นี่ ถ้าพามาปะหานอัดมานะรับรองมีเฮกว่านี้
ทำไมเป็นคนเยอะเลยวะ
สวยไหม
โอ้ชั่วโมงนี้พี่น้องยอมกันไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะพี่หนูนี่พยายามจะหยิกทำให้หัวเขามี
มีการงานอีก
เมื่อกี้ว่าจะไปเมาฮอนมาแล้วมาให้พี่เลี่ยม
ใจเย็น
ขอไปของพี่หนูนี่ห้าวเอ้ยพอตัวนี้
จะมาดูหน้าคุดก็ไม่มาเงี้ยเนาะ
ก็นั่นเขาก็แคะอยู่นั่นเดี๋ยวไปจิ้มหัวมันเป็นแผลดูเอาไม้เมื่อกี้
พี่แมนปลูกมันมากี่ปีแล้วพี่
โอ้โหเขารู้
ก็ประมาณก็สัก20 กว่าปีแล้วมั้งครับ
20 กว่าปีโอ้โห
ทำมาตั้งก็จำความได้แล้วมั้ง
พี่แมนถามนิดนึง มัน7 เดือนนะพี่เนาะมัน7 เดือนได้อย่างงี้ไหม
ไม่เคยได้สักทีเลยครับ
ทำไมแล้วปีนี้มันได้เพราะอะไรครับ
ก็ใช้ระบบผู้จัดการมันครับ
ครับ
พูดในเหตุการณ์มา
แล้ว พี่เชื่อมั่นไหมถ้าพี่ใช้ตามเต็มระบบจะได้มากกว่านี้
ทะลุ
ครับ
ทะลุยังมีสาวบ้านไหม
นี่ปีแรกนะพี่เนาะ
ปีแรกครับเพิ่งทดลองใช้
แย่เขาหน่อยแย่เขาหน่อย
มีสาวบ้านไหมเรียบ
ทะลุมือยัง ข้างล่างไม่มีหัวหรอวะน่าจริงนะมีหัวข้างล่างนี่
ปกตินี่เรา
มีกิ้งอยู่อ่ะ
ไปดูของเขาเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตรงเอกอะตรงเอกเนี่ย
ลงตรงนี้หัว
หัวมันยังไม่สุดเลยเฮ้ย
หัวยังดำอยู่เลย บอกแล้วอนวลบอกแล้วถ้า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ59 พี่น้อง
ฉันบอกให้เอาอันนี้ สามต้นจะเจ๋ง
เราจะมาดูว่าวันนี้
เนี่ยโน่เนี่ย
เราต้องปลูกทิ้ง
หวยจะออก เลขอะไรครับ ในไร่ของพี่แมนนะครับ
สามต้นจะเจ๋ง
เราจะเอาต้นหรือจะเอามาเอา เขาเอ๊ะสักห้าต้นมันเยอะจังว่ามาทีหลัง
ผมไม่ได้การพนันนะ
ปีนี้
ผมว่า 20อัพอะ
สี่ต้นห้าต้น
ไม่ตามหลักอนวลต้องปีกตั้งแต่
ขวาขวาครับขวา
กว่าใช่ไหม
เล็กเอาไว้เลยแค่สาม
ขวา
เฮ้ยกว่าเดี๋ยวจะไป
ไม่ต้องเอาไว้
เดี๋ยว
เทียบกับพี่หนูเขา
ไม่ต้องเสียดาย
28
28พี่หนูได้28นะเอางี้ดีกว่า สู้พี่หนูได้ป่ะ
ไม่ได้เลยครับ
แสดงว่ามีนะ
นี่
ใช่ไหม
น่าจะได้
มีไหมติดตรงไหน
น่าจะได้ผู้การ
ผมพี่หนูทำสถิติได้ไป28นะ28หัว
นี่สอนความรู้
นี่แหละความรู้
เราจะได้รู้บ้างว่า
ไม่ใช่จากหนังสือตำรา
ไปยืนได้เขาจะถ่าย
โอ้โห
ค่า
รูป
เอาเถอะปล่อยเขาเถอะ
สามก๊ก
ครับพี่น้องนี่คือ
เอาสีมั่ง
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาเลย
มันอายุ
มันเอานั่น
7 เดือนครับ 7เดือน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่หมายเรานับดูที่ว่าพอจะไป
ไง
คนเดียวก็รู้แล้ว
สู่สีกับพี่หนูเขาได้ไหม
ไง เอา1 2 3 4 5
ไปนับจะโกงกันนะเว้ย
6 7 8 9 10
มีการโกงกันด้วยเว้ย
11 12
ตะนูกี่หัวนะ
13
28
14
แพ้ตะนูอ่ะ
นับแล้ว
ไอ้แพ้
15 16
โอ้ย
17 18
ดกดีแต่หัวไม่โต
ไอ้นี่ของมันเนี่ยเกษตรศาสตร์มัน
19 20 21
แต่จริงๆอ่ะ
22 23
แต่หัวใหญ่ไงนวล
มีไหม
23 ไม่มีละ
23
ไม่ดกแต่หัวใหญ่
จะพูดพื้นของจริงนะมันดกจริงนะ
23
โอ้โหน่าจะมีสักหัวเนาะจะ24
โอ้
2โหลนะ
ไม่โดนแม่
โอ้ได้ 23หัวเองอ่ะ
ได้23หัวเองนะ
แต่ดูหัวดิ
23ไม่เป็นไร
แพ้ตะนูอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซ่อมใหม่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวฮะ
นี่ ถ้าเตา24ก็มีเนี่ยกำลังเนี่ย
จิ้มนะ
ตารางไงโอ้ 24 2โหล24
กำลัง กำลัง
เพราะว่ามันเพิ่ง7 เดือนก็เหลือเวลาอีก5 เดือน
หัวด้วย
จากนี้ก็จะลงหัวเต็มที่ละ
ใหญ่จริงๆนะ
พี่น้องที่เห็นที่ทำความสะอาดนี่คือว่าพรุ่งนี้เราจะเอาไปอบรมดังนั้นแล้วเดี๋ยวพื้นที่เขาจะเลอะก็เลยต้อง ฉีดน้ำทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับให้มันสวยงาม นะฮะสวยงามให้มันเห็นหัวเป็นหัวรากเป็นรากนะครับ นี่ไปเอามาก็เอามา สดๆจากไร่นะพี่น้อง แล้ว
ยืนดูของตัวเองกับมันเท้าแม่
ไม่ใช่ว่าไปคัดหัวใหญ่ๆมานะ
ไม่ใช่มันตกเกินเนี่ย
มีอย่างนี้ทั้งหมด นะ
แม่มึงคิดให้เขาที่แม่ เอกเอกเท้าเข้าไป
พี่แมน
มึงว่าไงมึงจะเอาพันมึงใช่ครับเลือกเอาเลยมึงเลือก
เงานี่ของพี่แมนเนาะ ผมถามพี่แมนว่าในไร่มีสวยกว่านี้ไหมมีไหม
ไปมัด มีครับ
ในไร่ก็มีนะพี่น้องไม่ใช่ว่านี่สวยสุดแล้ว
โต๊ะพันเนี่ย
ใช่ครับ
นะฮะ
ฝั่งนี้เลยดินบานเลย
ไม่ใช่โอ้โหไปเอานางสาวไทยอันดับหนึ่งไม่ใช่
ประมาณ มันได้สั้นปีที่แล้ว
สวยกว่านี้ก็มี นี่คือกลาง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 
แต่เพียงความก็ดก หาได้มาแถวครึ่ง
เดี๋ยวปีหน้าฤดูกาลใหม่
ตั้งหลายกองหาได้มาแถวครึ่ง
ไล่พี่แมน ยิ่งกว่านี้ เดี๋ยวมาดูพี่แมนเวอร์ชัน2นะ
ดีนะระวัง
อันนี้คือปลูกเพื่อศึกษาเรียนรู้ก่อน
เพิ่งเริ่มทดลอง
ใช่ อันนี้เรารู้ละ
ถ้าไม่งั้น
ถนนเป็นอย่างนี้
พวกอยากลอง
อันนี้ 120แล้วเหยียบอ่ะ ดังนั้นถึงเวลาละที่พวกเราจะต้องทำไร่ไม่ต้องทำเยอะ
ปลูกได้เนี่ย ไล่หนึ่งเองมาซื้อจองแล้ว ครับนี่แหละ ได้เลย
ทำเท่าที่ทำได้แต่ทำให้ดี เพียงแต่ว่าปีนี้เราต้องการผลผลิตอะไรต้องการเงินใช้เท่าไหร่ทำเท่านั้น ปัญหาที่เรา ลำบากกันทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าเราต้องการเงินปีเท่าไหร่ เราไม่รู้ตัวเลขว่าตัวเท่าไหร่ ก็เลยทำแม่งมั่วเลย
แต่มันเป็นหนี้มันเยอะกว่ารายได้เราเลยดิ
พี่เอาหนี้มา เอาหนี้มา
ทำเป็นเพื่อนเขาไง
เอาค่าใช้จ่ายมาทั้งหมดอะปีนึงอะเราต้องจ่ายเท่าไหร่ กี่แสนกี่ล้านไม่รู้
แต่ยังไงลุงอาจ
เท่าไหร่
เราต้องพูดของลุงอาจ
พอเรารู้อ๋อปีนี้เราต้องจ่ายหนี้ด้วยอะไรด้วยค่าใช้จ่ายลูกมั่งกินมั่ง500,000ดังนั้นเราต้องมีตัวเลขที่ 600,000 บาท
มันเขาดีเท่าทุกแปลง
หักขี้หักผลแล้วเราเหลือแสนอะ
เหลือแสน
เหลือแสนอะโอเคไหม
เต็มมาสะอาด
ถ้าโอเค ปีหน้าเรามี600,000เราคนละเรื่องนะเราจะมี700,000